มาครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาปักเบ็ดต่อจากเซียนมิ้นกันดีกว่า คลิปที่แล้วเซียนมิ้นปักเบ็ดไว้ห้าหลัง ไม่ได้สักตัวเลย นี่เดี๋ยวคลิปนี้เซียนเอกจะต่อให้ด้วยนี่ เอาสามหลังพอสองหลังนี่นะไม่เอานี่สามหลังพอคนมันจะหมานะทุกคน มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเบ็ดนะ มันอยู่ที่ใครเป็นคนปักระดับเซียนเอกแล้วสามหลังโอ้สามตัวแน่นอน ก่อนอื่นเลยมาเติมเหยื่อกันก่อนเลยดีกว่า ดูดิเซียนมิ้นใส่เหยื่อแค่เนี้ยปลามันจะไปมองเห็นอะไรแล้ว นี่ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้ว แน่นๆเลย ถ้าอย่างเงี้ยนะปลาไม่กินปลามันก็คงจะตาบอดแล้วล่ะ <laughs> นี่แล้ววิธีการเลือกหมายนะ มันต้องลกๆแบบนี้นี่ แล้วปลามันจะเข้ามาใส่อยู่ดี รับรอง โอ้โหนี่ดูปักเลยดีกว่า คุยเยอะ คุยเยอะไปก็เท่านั้น นี่ลงไปเลย เป็นไง แค่เลือกหมายก็เด็ดแล้ว มาลงเบ็ดหลังที่สองกันต่อเลยดีกว่า นี่ไม่อยากจะคุยเลย สมัยอยู่เมืองนอกกันนะ เนี่ยแค่ปักไปปุ๊บเงี้ยนะปลานี่โอ้โหกินเบ็ดปั๊บเลย เนี่ยไม่ทันไม่ข้ามคืนข้ามวันหรอกปลากินเบ็ดเลยแหละ โอ้โห หมายแถวนี้มันโล่งเกินว่ะ สงสัยต้องงัดวิชาออกมาใช้ซะแล้วโล่งๆแบบเนี้ย มาครับ เบ็ดหลังที่สามมาลงกันต่อเลย นี่หมายแบบนี้นะ ใครลงก็ไม่ได้กินตัวหรอก มันโล่งไป นี่สมัยอยู่เมืองนอกนะ เจอหมายแบบนี้นี่ ดีดน้ำสองสามทีปลามากินเบ็ดปั๊บ โอ้โห หมานดิ สมัยก่อนนะนะ อ่ะ วันนี้มาปักเบ็ดนะสามคัน เซียนมิ้นปักห้าคันไม่ได้สักตัว เซียนเอกต่อให้สามคันเนี่ยก็พอแล้วนะจะได้ทั้งสามคันแหละหมาน ถ้าเซียนเอกลองได้ปักนะ ลองได้ถึงมือเซียนเอกเนี่ย ไม่จริงๆเนี่ยไม่อยากจะโชว์ฝีมือหรอก อยากจะให้เซียนรุ่นหลังๆเขาได้แสดงฝีมือกันบ้าง ถ้าเซียนเอกลองได้แสดงฝีมือแล้วนะ โอ้ บอกเลยเซียนใหม่ๆไม่มีได้เกิด ดับดาวเซียนหมดแหละเซียนเอกอะเดี๋ยวสามคันเนี่ยนะปักไว้ข้ามคืนเลยพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูใหม่ เดี๋ยวดูว่าจะจริงอย่างที่เซียนเอกพูดหรือเปล่า เซียนเอกเนี่ยมันดับดาวเซียนใหม่ๆหมดแล้ว ไปเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าดีกว่า มาได้เวลามายามเบ็ดปักกันแล้ว เช้านี้นะ บอกเลยสิบโลต้องมีเป็นอย่างต่ำ ต่อให้เบ็ดสามคันเนี่ยนะ บอกเลยสิบโลนี่มันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปยามให้เด็กๆมันดูสักหน่อยดีกว่าปะ